เริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เลยนะครับแต่คืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับบวก ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ และก็ NASDAQ นะครับปรับตัวเข้าสู่แดนบวกเช่นเดียวกัน ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากที่นายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณว่าเฟดนั้นจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับขณะที่นักลงทุนก็ได้มีการซึมซับตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ของสหรัฐและก็หันไปจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ในวันนี้ครับ กระทรวงแรงงานของสหรัฐนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับได้มีการเปิดเผยว่าดัชนี พี พี ไอ ทั่วไปซึ่งรวมหมวดหมู่อาหารและพลังงานเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายเดือนสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนดัชนี พี พี ไอ พื้นฐานนะครับซึ่งไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและก็พลังงานนั้นพบว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเมื่อเทียบมาเป็นรายเดือนสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟังดูแล้วตัวเลขนะครับนักลงทุนครับก็พบว่าปรับตัวสูงขึ้นนะในหมวดหมู่แบบว่าทั่วไปครับทุกท่านก็น่าจะเป็นลบกับราคาทองคำแล้วก็ดัชนีในตลาดหุ้นครับเพราะว่าตัวเลขนั้นมันมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับนักลงทุนครับ ตลาดก็พลิกกลับมาได้รับแรงสนับสนุนหลังจากที่นายพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐได้กล่าวในการประชุมประจำปีของสมาคมธนาคารต่างชาติที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับตอนประมาณสามทุ่มกว่าๆเขาบอกว่า เฟดเองเนี่ย ผมคาดว่านะครับน่าจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกแล้วล่ะแม้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อนั้นจะอยู่ในระดับสูงกว่าคาดการณ์ก็ตามพร้อมกับกล่าวว่าเงินเฟ้อยังคงปรับตัวลงช้ากว่าที่คาดซึ่งจะทำให้เฟดต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยยาวต่อไปอีกสักระยะหนึ่งครับทุกท่าน ถอดข้อความก่อนประธานเฟดพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ถ้าเงินเฟ้อมันยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือการคงดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันไม่ได้สูงแบบเกินไปเลยเนี่ยนะครับเกินหน้าเกินตาไปเลย ก็คงจะไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็จะมีโอกาสนะครับนักลงทุนครับที่จะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้แต่จะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้ว นี่ก็เลยเป็นข่าวดีครับที่ทำให้ทองคำกับตลาดหุ้นเนี่ยเกิดความสบายใจขึ้นมา เพราะเหมือนกับว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่รวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อในคืนนี้เลยนะครับที่จะมีการประกาศในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งตัวเลขคาดการณ์และแนวโน้มเนี่ยบอกว่ามันจะออกมาหนุนทองคำแล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นได้นะครับ แต่ถ้ามันเกิดพลิกล่ะเกิดออกมาแล้วเขีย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 วก็คือตัวเลขเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้น ถ้ามันออกมาเป็นแบบนั้นแล้วแล้วก็ มันจะหมายความว่าอะไรครับมันก็จะเป็นลบกับราคาทองคำและก็ลบกับราคาในดัชนีตลาดหุ้นแต่ก็อาจจะลงไม่มากแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าคนเนี่ยจะกลัวถ้าเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นกลัวอะไรกลัวเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่พอดีว่าเมื่อคืนนี้ประธานเฟดได้มีการพูดซับนะครับผลกระทบของข่าวเงินเฟ้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้าเงินเฟ้อออกมาแล้วมันสูงขึ้นจริงทองคำกับดัชนีหุ้นจะลงแค่ระยะสั้นๆลงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับโอ้คุณครับคุณพูดแบบนี้นี่ไม่ให้กำลังใจฝั่งขา sell เลยนะมันจะมีโอกาสลงแบบทุบแรงๆเลยไหม การจะทุบแรงๆได้นั้น ตัวเลขเงินเฟ้อ ต้องออกมาและเขียวแบบว่ากระโดดฉีกไปเลยครับนักลงทุนครับฉีกจากตัวเลขคาดการณ์กับครั้งก่อนหน้าให้ตัวเลขมันต่างอย่างชัดเจนซึ่ง มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมากโดยปกติแล้วตัวเลขเงินเฟ้อในเวลาเกิดความแตกต่างนะครับมันก็จะขยับไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่พี่ๆนักทุนพอจะมองเห็นภาพใช่ไหมครับดังนั้นในคืนนี้ถ้ามีคนถามผมว่าการเทรดทองคำหน้า buy หรือว่าหน้า sell จะมีความปลอดภัยมากกว่าการรอย่อลงมาและเทรดหน้า buy เนี่ยจะมีความปลอดภัยมากกว่าครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ประธานเฟดเอาฟูกมารองรับให้กับขา buy เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ว่าร่วงไม่ได้นะทองสามารถร่วงได้แต่จะเป็นลักษณะของการล้มบนฟูกแต่ถ้าเกิดว่านักทุนมีเงินทุนอยู่ประมาณสองร้อยเหรียญแล้วไปออกทอง buy หนึ่งหลอตเนี่ยนักทุนก็คงจะไม่ได้ล้มบนฟูกนะฮะอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ <laughs> อย่างไรต้องดูไว้ด้วย ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันดีกว่าครับทุกท่านครับเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อวานนี้ sideway อยู่ในกรอบของเราตลอดทั้งวันเลยนะครับ สำหรับใน วันที่ผ่านมานักจุดครับน้ำมันดิบปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญวันเฟดตรึงดอกเบี้ยสูงหลังเงินเฟ้อพุ่งขึ้นครับทุกท่านก็คือได้รับผลกระทบมาจากตัวเลข พี พี ไอ ครับก็เลยทำให้นักทุนบางฝ่ายเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะตัวเลข พี พี ไอ อาจจะไม่ได้ทำให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะแต่น่าจะตรึงไปในระยะเวลาที่ยาวนานกว่านี้ก็เลยส่งผลนะครับเป็นลบกับราคาพลังงานครับ ทีนี้นะครับนักทุนครับกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยหรือว่า โอเปก นะฮะได้มีการเปิดเผยรายงานภาวะตลาดน้ำมันประจำเดือนพฤษภาคมเมื่อวานนี้ด้วยเขาระบุเอาไว้ว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกนั้นจะเพิ่มขึ้น สองจุดสองห้า ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้และก็เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ทางด้านของสถาบันปิโตรเลียมอเมริกาหรือว่า เอ พี ไอ ก็มีการรายงานว่าสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐนั้นลดลง สามจุดหนึ่งศูนย์สี่ ล้านบาร์เรล ขณะที่นักทุนนะครับก็ต้องรอจับตาดูตัวเลขของทางภาครัฐนะครับซึ่งก็คือตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบซึ่งเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันสรุปตัวเลขง่ายๆก็คือถ้าคืนนี้ตัวเลขที่จะรายงานในช่วงเวลาประมาณนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียิ่งติดลบเยอะๆจะยิ่งทำให้ราคาน้ำมันขึ้นได้แต่ถ้ากลับไปบวกเลยบวกเยอะๆอันนี้ก็จะเป็นลบกับราคาน้ำมันดิบครับนักลงทุนครับ นี่คือการสรุปนะฮะประเด็นข่าวสารตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงในช่วงเช้าวันนี้ขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรด โดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า หกพัน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับ โดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจ และมีความสามารถมากเพียงพอ อย่าลืมนะครับ เข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ